สวัสดีครับ วันนี้มาก่อนไปออกกำลังกายนะครับ วันนี้ลูกไปทัศนศึกษา วันนี้เราเลยมา LIVE เร็วนิดหนึ่ง ไปส่งลูกเสร็จปุ๊บก็เลยคิดว่าอ่ะแทนที่จะนอนเรา LIVE กันก่อนดีกว่า วันนี้คือหนึ่งในโครงการ Boost Energy นะครับใน 7 วัน วันนี้เป็นวันที่ 2 หัวข้อคือการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน หลายคนถามว่าทำไมต้องเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานด้วยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีปัญหาอ้วนขึ้นนะครับ ก็คืออัตราการเผาผลาญพลังงานลดลง หรือบางคนเนี่ย อัตราการเผาผลาญพลังงานลดลงร่วมกับการกินมากกว่า ความจำเป็นของร่างกายในแต่ละวันนะครับ หลายคนนะครับประสบปัญหาเดียวกันก็คือไปงานเลี้ยงมาเดินทางไกลไปเที่ยวต่างประเทศ หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดมา ช่วงนั้นแทบไม่ได้ออกกำลังกายเลย ช่วงนั้น แทบไม่ได้คุมอาหารเลย แล้วผลสุดท้ายน้ำหนักขึ้นหรือสัดส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาว่า กลับจากปีใหม่หรือกลับจากไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ย มีลักษณะคล้ายอ้วนขึ้นนะครับ เราก็จะมา boost energy กันครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะการ boost energy วันที่ 1 คือเราคุยกันเรื่องนอนหลับนะครับ ถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง การ boost energy วันที่2นะครับคือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายของผมนะครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องออกกำลังกายหนักๆหรือมากๆ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดจากงานวิจัยคือออกกำลังกายเวลาเดิม การออกกำลังกายที่ดีที่สุดในงานวิจัยคือออกกำลังกายทุกวันหรือวันเว้นวันนะครับ ถ้าเกิดทุกวันก็คือประมาณ 15 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ถ้าออกกำลังกายแบบวันเว้นวันก็คือวันละ 2 ชั่วโมงแล้ววันเว้นวันแบบนี้คือจากงานวิจัยนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเสมอไป ผมขออย่างเดียวคือออกกำลังกายวันละ 15 นาทีก็เพียงพอแล้ว คือไม่จำเป็นว่าจะต้องออกเยอะ แต่ต้องออกสม่ำเสมอ แล้วออกเวลาเดิมจะดี ทำไมออกเวลาเดิมดี เพราะว่าเป็นแบบนี้ครับ คือปกติเนี่ยร่างกายคนเรามันมักจะมีหน่วยความจำที่ทำให้ร่างกายเราปลดปล่อยพลังงาน เวลาเดิมอย่างเช่น สมมุติว่า กราฟนี้คือพลังงาน กราฟนี้คือเวลา ถ้าเราเคยออกกำลังกายตอนเช้า อันนี้คือเช้า มันก็จะออกกำลังกายอยู่รูปนี้ครับ ถ้าเราออกกำลังกายตอนเย็น มันก็จะออกกำลังกายรูปนี้ สังเกตไหมครับ ไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราออกกำลังกายเวลาเดิม ร่างกายจะใช้ พลังงานมากสุดตอนเช้า หรือใช้พลังมากสุดตอนเย็น ขึ้นอยู่กับว่าเราออกกำลังกายส่วนใหญ่เป็นเช้าหรือเย็น นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่สามารถออกกำลังกายเวลาเดิมได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เช้าบ้างเย็นบ้างก็ได้ แต่ว่าจากงานวิจัยพบว่าถ้าออกกำลังกายเวลาเดิมตลอด อย่างผมเนี่ยผมออกกำลังกายตอนเช้าตลอด พอผมตื่นมาเสร็จปุ๊บผมไปส่งลูกสาวเสร็จเมื่อกี้นะครับ ร่างกายผมก็ตื่นแล้วเฟรชเลย รู้สึกแบบเป็นคนแบบตื่นเต้นมาก ในขณะที่เมื่อคืนนี้เพิ่งนอน 5 ทุ่มนะครับ เตรียมของส่งลูกไปทัศนศึกษา เสร็จปุ๊บตื่นตี 3 ตี 4ไปส่งลูกมาก็ยัง fresh เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะผมออกกำลังกายเวลาเดิม แล้วออกกำลังกายทุกวันมาตลอด5 ปีที่ลดความอ้วนนะครับดังนั้นตอนเช้าผมก็จะ fresh มากเลยแต่ถ้าใครออกกำลังกายตอนเย็นก็จะสังเกตว่าพอหลังจากเลิกงานไปออกกำลังกายแล้วจะรู้สึกสดชื่นนะครับทำให้หลายคนพอออกกำลังกายตอนเย็นแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับบ้างแต่เฉพาะกับบางคนนะครับไม่ต้องซีเรียสออกกำลังกายเช้าหรือเย็นก็ได้ผมตัดอันนี้ออกก่อนเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับโอเคดังนั้นเรามาดูกันนิดนึงว่ากลไกการออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงจริงๆ เพจผมชื่อนั่งเฉยๆก็ผอมได้หมายความว่าจริงๆเราคุมอาหารก็สามารถลดความอ้วนได้ 90% อยู่แล้วเพียงแต่ว่าการออกกำลังกายมันช่วยให้กล้ามเนื้อกระชับขึ้นอัตราการเผาผลาญสูงขึ้นแล้วการลดความอ้วนเนี่ยมันง่ายขึ้น สมมุตินะครับ ถ้าคุณออกกำลังกายตอนเช้าอย่างเช่นผมออกเนี่ยทุกวันผมจะออกประมาณ6โมงหรือตี 5:30นะครับจริงๆเราออกกำลังกายแค่นี้เองครับ15นาทีถึง1ชั่วโมงไม่เกินนี้ อาจจะแค่6โมงถึง7โมงสูงสุดนะครับต่อวันเสร็จปุ๊บเนี่ยในระหว่างวันเนี่ย อัตราการผ่านพลังงานมันจะ วนไปอีกอย่างน้อย12ชั่วโมงก็คือแทนที่ ร่างกายเรานะครับจะเผาผลาญพลังงานแค่ตรงนี้ตัว E แค่นี้ไม่ใช่ครับถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำอัตราการผ่านพลังงานจะยังคงสูงอยู่แต่จะค่อยๆลดลง อย่างน้อยประมาณ 12-24 ชั่วโมงโดยประมาณ ยกเว้นนะครับคนที่ออกกำลังกายด้วยวิธีนี้คือบูสต์พลังงานด้วย HIIT หรือ HIIT High Intensity Interval Training นะครับ คนที่ทำ HIIT ก็คือไปเปิดดูได้เขาจะออกกำลังกายประมาณโซน 4 ถึงโซน 5 ประมาณนี้นะครับ ติดต่อกันประมาณ 15 นาทีขึ้นไปเพื่อทำให้อัตราการผ่านพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษถ้าใครออกกำลังกายแบบ HIIT จะได้ after burn effect 24-48 ชั่วโมง แต่ผมลองและ HIIT เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนช่วงแรกๆผมจึงแนะนำว่าให้ออกกำลังกายเพียง 15 นาทีต่อวันโดยออกกำลังกายช่วงสั้นๆ 15-60 นาทีในตอนเช้าหรือตอนเย็นเวลาเดิมแล้วก็ให้อัตราการเผาผลาญพลังงานมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างน้อย 12 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้ว ลักษณะของการเพิ่มสูงขึ้นจะเป็นลักษณะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราดูกราฟสีน้ำเงิน กราฟสีน้ำเงินคือ คนที่อ้วนปกติ อ้วนหรือไม่ออกกำลังกาย อ้วนหรือไม่ออกกำลัง ลักษณะกราฟก็คือ ตอนเช้าเราตื่นมา6โมงเช้าพร้อมกันสมมตินะครับ อัตราการเผาผลาญพลังงานจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอาจจะจากกินกาแฟ เดินไปเดินมาอาบน้ำแล้วก็อยู่ที่ระดับประมาณนี้แล้วก็ค่อยลดลงช้าๆบางคนเล่นมือถือหลัง4 ทุ่มอีก ไปหมดอีกทีนึง4 ทุ่มหรือเที่ยงคืนบางคนจะอยู่สภาพนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายอย่างผมออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเสร็จ LIVE ไปออกเลยนะครับออกปุ๊บเราจะดึงฟุบ ให้อัตราการผ่านพลังงานขึ้นไปสูง ถึงจุดสุดยอดเลยครับตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ระหว่างวันเราก็พยายามเดินเดินบ่อยๆเข้าห้องน้ำเดินไปเดินมาทำงานกระฉับกระเฉงแถมยังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยนะครับมันก็จะค่อยๆลดลงช้าๆช้าๆช้าๆแล้วไปหมดอีกทีนึงประมาณ 3-4 ทุ่มถึงเวลาหลับพอดี พอหลับ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าครบ 8 ชั่วโมงก็ตื่นขึ้นมา boost ใหม่แบบนี้นะครับดังนั้นจริงๆแล้วเราอยากได้แบบนี้นะครับก็คือการ boost อัตราการเผาผลาญพลังงานแบบนี้นะครับ boost energy boost E นะครับ บางคนก็ถามก่อนว่าออกกำลังกายแบบไหนดีโยคะดีไหม cardio ดีไหมหรือ weight ดีไหมแบบไหนก็ได้ครับขอให้ออกกำลังกายเป็นประจำเวลาเดิมกับทุกวัน ก็เพียงพอครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายแบบ cardio ก็ได้เพราะเราชอบโยคะก็ได้เราชอบครับ weight training ก็ได้เพราะเราชอบทำไมผมถึงบอกว่าอะไรก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงานวิจัยพบว่านะครับคนที่ออกกำลังกายด้วยความชอบที่จะออกกำลังกายด้วยวิธีนั้นจะออกกำลังกายได้ตลอดชีวิตแล้วเป้าหมายของผมก็คือค้นหา the gang 700,000 คนไทยลดความอ้วนอย่างยั่งยืนดังนั้นคุณออกแบบไหนก็ได้ครับโยคะ cardio weight training หรือแบบไหนก็ได้นะครับจะรำมวยไทยรำไทยนะครับอะไรก็ได้ขอให้คุณออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันครับเพราะผมไม่ได้อยากให้คุณลดความอ้วนแค่ช่วงเดียวผมอยากให้คุณลดความอ้วนแล้วหุ่นดีตลอดชีวิตแบบที่ผมเป็นนะครับโอเคดังนั้น weight เนี่ยบางคนก็ถามว่ากลไกมันคืออะไรกลไกของ cardio นะครับง่ายๆก็คือกระตุ้นบวกนะครับกระตุ้นหัวใจอย่างนี้นะครับ กระตุ้นหัวใจและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานแต่ถ้า weight training นะครับ ถ้าเราออกกำลังกายด้วยการ เล่น weight training มันจะเพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มกล้าม การเพิ่มกล้ามก็เหมือนกับเราเพิ่ม โรงงานอุตสาหกรรมในร่างกายของเราในการเผาผลาญพลังงานถ้าคุณเพิ่มกล้ามเนื้อได้ เขามีงานวิจัยบอกว่าคนที่กล้ามเนื้อมาก จะเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าคนที่กล้ามเนื้อน้อยดังนั้น ใน คอร์สออนไลน์ผมจึงมีสูตรนี้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าหลอกร่างกายให้ผอมลงคือการเดิน วิ่ง แล้วก็เดินนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่แล้วก็อยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับมันก็เป็นการ boost energy อย่างหนึ่งเป็นการผสมระหว่าง cardio กับ weight ตอนที่เราเดินเนี่ยมันจะเป็น cardio เดินเนี่ยเป็น cardio แต่พอจะวิ่งเนี่ยมันจะเป็น weight ผสม cardio ด้วยเพราะว่าผมให้ วิ่งเร็วขึ้นการวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อต้นขาดังนั้นคนที่อยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับเวลาเดิน เป็น cardio อย่างเดียวแต่ตอนวิ่งจะเป็น cardio กับ weight เพราะว่าผมตั้งใจให้กล้ามเนื้อต้นขาใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักให้กล้ามเนื้อต้นขาใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มโรงงานอุตสาหกรรมในการเผาผลาญไขมันให้กับเพื่อนๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆน้ำหนักลดลงตัวเล็กลง ต้นขาจะเล็กลงเองครับไม่ต้องตกใจนะครับบางคนบอกเอ๊ะทำไมวิ่งแล้วต้นขาใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นแต่เอวเล็กลงนะครับสังเกตนะครับคำของผมคือน้ำหนักมากขึ้นแต่ไขมันที่เอวเล็กลงนะครับดังนั้นผมจึงตั้งสูตรนี้ว่านั่งเฉยๆก็ผอมได้ด้วยการคุมอาหารบวกกับหลอกร่างกายให้ผอมลงโดยการเดินสลับวิ่ง15นาทีอ่ะข้ามไปนะครับสรุปแล้ววันนี้นะครับ Boost Energy วันที่2คือการออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ15นาทีทุกวันได้จะดีที่สุดครับถ้าไม่ทุกวันก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณสะดวก ให้ออกกำลังกายเวลาเดิมหรือใกล้เคียงของเดิมเช้าก็ได้เย็นก็ได้แต่ถ้าเช้าจะดีในเรื่องของการที่ boost แต่เช้าเลยแล้วพอถึงเวลาเย็นก็ง่วงนอนและหลับพอดีให้ออกกำลังกายทุกวันครับสม่ำเสมอให้ออกกำลังกายด้วยโยคะ cardio weight หรืออะไรก็ได้ที่คุณชอบเพราะคุณจะได้ออกกำลังกาย พร้อมๆกับผมทุกๆวันไปได้ตลอดชีวิตนะครับ การออกกำลังกายนะครับเป็นแค่หนึ่งในวิธีในการ boost พลังงานเท่านั้นนะครับเดี๋ยวอีก5วันที่เหลือนะครับจะมีวิธีการ boost พลังงาน วิธีอื่นอย่างเช่นพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมการดื่มน้ำเปล่า ในตอนเช้าและดื่มน้ำเปล่าตอนท้องว่างถึงสามารถ boost พลังงานได้นะครับวันที่1เรื่องการนอนวันที่2เรื่องการออกกำลังกายวันที่3เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเรื่องการดื่มน้ำว่าทำไมดื่มน้ำถึงช่วยทำให้เรา boost อัตราการผ่านพลังงานได้นะครับแล้วทำให้เราลดความอ้วนได้ด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อคนไทยนะครับแชร์ได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นใครจะเอาไปลงเพจก็ได้อยากให้คนไทย 700,000 คนลดความอ้วนอย่างยั่งยืนนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าคุณหมอน่าจะแจกหมายเลขลำดับเดอะแก๊งนะครับโอ้ อยากทำเหมือนกันครับแต่ว่าผมไม่มีทีมงานเลย LIVE ก็ LIVE คนเดียวนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้งานยาก มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าปกติเป็นคนท้องผูกมากเลยแต่พอออกกำลังกายปุ๊บช่วยให้ อาการท้องผูกดีขึ้นทำไมเป็นแบบนั้นจริงๆมันเป็นแบบนี้ครับร่างกายเราแปลกนะครับถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำผมเนี่ยปกติเป็นคนที่ถ่ายทุก7วันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเขาเรียก functional constipation ก็คือการที่เราท้องผูกเนี่ยเนื่องจากลำไส้อาจจะยาวกว่าคนอื่นลำไส้อาจจะ กว้างกว่าคนอื่นหรือว่าระบบการย่อยของเราอาจจะผิดปกติกว่าคนอื่นนิดหน่อยทำให้ผมท้องผูกอยู่แล้วพอเราออกกำลังกายทุกวันนะครับอย่างเช่นซิทอัพนะครับวิ่งนะครับหรือเวทก็ตามมันทำให้ระบบการย่อยเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับลองออกกำลังกายดูสำหรับคนท้องผูกนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าทำไมบางคนถึง แนะนำให้ออกกำลังกายก่อนกินบางคนแนะนำให้กินก่อนออก กำลังกายนะครับ จริงๆมันมีหลายทฤษฎีมากเลยนะครับจริงๆผมว่าความรู้ในการ ลดความอ้วนมันเป็นเรื่องที่เราเอาไปใช้ ไม่มีถูกไม่ผิดนะครับลองฟัง ทฤษฎีที่1ดู ทฤษฎีที่1เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรา ท้องว่างแล้วเราไปออกกำลังกายเราจะใช้ไขมันเก่าก่อนไขมันที่ตับไขมันส่วนอื่นก่อนแล้วเราถึงจะค่อยไปทานอาหารทฤษฎีที่2นะครับเขาบอกว่า เรากินอาหารก่อนเราจะได้มีพลังงานเยอะๆในการไปเล่นเวทหรือไปออกกำลังกายแล้วไม่เหนื่อยเราไม่มีน้ำตาลต่ำ ทฤษฎีที่3นะครับเขาบอกว่าถ้าเรารับประทานชาเขียวกาแฟก่อนออกกำลังกายจะทำให้คนที่เริ่มออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยไม่เหนื่อยง่ายแล้วก็ไม่ท้อ ทฤษฎีที่4นะครับก็คือคนที่บอกว่า ออกกำลังกายเนี่ย จะกินก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ถ้าก่อนอาหารเนี่ย1ชั่วโมง เพื่อให้ไม่จุกท้องหลังอาหารเนี่ย ไม่เกิน30นาทีเพื่อให้ร่างกายเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตในอาหารเป็นไกลโคเจนแล้วทำให้อ้วนน้อยลงและทำให้มีพลังงานสำหรับ การออกกำลังกายในวันถัดไปสังเกตไหมครับ4ทฤษฎีไม่มีถูกผิดครับมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาอันไหนไปใช้นะครับ ดังนั้นค่อยๆศึกษาดูนะครับผมว่าความรู้พวกนี้เป็นความรู้ที่เราเอามันมาเป็นเครื่องมืออย่าเอามันมาเป็นอีโก้ครับเอามันมาเป็นเครื่องมือในการช่วยให้คุณลดความอ้วนอย่าเอามาเถียงกันนะครับว่าอันไหนถูกผิดไม่มีถูกผิดครับความรู้ทางวิชาการเป็นเรื่องสนุกไม่มีถูกผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ว้าว สวัสดีเพื่อนๆนะครับหลายหลายคนเขาบอกว่าเป็นคนกินจุบกินจิบนะครับอิ่มแล้วก็ยังกินขนมนะครับ ก็ยังกินเยอะเหมือนเดิมทำไงดีง่ายมากครับจริงๆแล้วเนี่ยการกินเยอะไม่ได้ทำให้อ้วน ฟังผมชัดๆนะครับการกินเยอะไม่ได้ทำให้อ้วนแต่สิ่งที่อ้วนคือคุณกินสิ่งที่ เกินความจำเป็นต่างหากบางคนฟังแล้วงงผมแนะนำแบบนี้ถ้าเราดื่มน้ำวันละ3ลิตร หรือดื่มน้ำวันละ5ลิตร อันนี้ไม่อ้วนถูกต้องไหมครับ ถ้าคุณกินไข่ วันละ3ฟองกับวันละ5ฟองทำให้อิ่มมากขึ้นอันนี้ไม่ทำให้อ้วน ถ้าคุณกิน ธัญพืชอย่างเช่นแอลมอนด์ คุณกินเยอะๆแบบนี้ไม่อ้วน นะครับดังนั้นถ้าคุณเป็นคนกินจุบกินจิบให้คุณกินของที่กินแล้วไม่อ้วนอย่างเช่นวันหนึ่งคุณกินไข่ไปเลย2ฟองเช้ากลางวันเย็นเหมือนที่ผมแนะนำในคอร์สออนไลน์หรือ2คุณดื่มไปเลยครับน้ำวันละ 3-5 ลิตรดื่มตอนท้องว่าง ถ้าเริ่มอยากกินจุบกินจิบปุ๊บดื่มน้ำเลยครับดื่มน้ำเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดพรุ่งนี้ว่าการดื่มน้ำทำไมถึงทำให้ boost energy ได้อันที่3ก็คือคุณทานธัญพืชก็ได้ครับแอลมอนด์นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์มันอาจจะมีไขมันครับแต่ร่างกายดูดซึมไขมันจากธัญพืชได้น้อยมากเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะมันมีใยอาหารสูงดังนั้นคุณจะกินไข่วันละ6ฟองดื่มน้ำวันละ 5-6 ลิตรนะครับหรือ ทานธัญพืชวันละครึ่งกิโลก็ไม่ทำให้คุณอ้วนขึ้นแถมทำให้คุณผอมลงด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันวันหลังนะครับอันนี้ค่อนข้างยาว ตอนออกกำลังกายชอบหาวตลอดเลยแสดงว่าร่างกายกำลังปรับตัวนะครับเดี๋ยวค่อยๆออกกำลังกาย แล้วก็นอนให้เพียงพอกินโปรตีนให้พอเดี๋ยวก็หายครับอาการหาวนะครับอันนี้เป็นได้เลย เจอบ่อยๆนะครับในเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆแล้วยังร่างกายยังปรับตัวไม่ได้ โอเคมีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าตอนนี้น้ำหนักไม่ลงเลยแต่สัดส่วนลดลงมาถูกแล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปอันนึงเก่าแก่มากเลยนะครับ ผมใช้คำนี้ครับ มีหลายคนใช้คำว่าลดน้ำหนักนะครับกับอีกหลายคนใช้คำว่าลดความอ้วน ถ้าคุณลดน้ำหนัก บางทีกระดูกคุณจะหายไปกล้ามเนื้อคุณจะหายไปนะครับหรือไขมันคุณหายไปคุณบอกไม่ได้แต่ถ้าคุณใช้คำว่าลดความอ้วนคุณต้องวัดสัดส่วนหรือเปอร์เซ็นต์ไขมันโดยใช้เครื่อง body composition นะครับดังนั้นในคอร์สออนไลน์ผมถึงบอกเลยว่า เราจำเป็นต้องวัดสัดส่วนและหรือนะครับร่วมกับเปอร์เซ็นต์ไขมันดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปวัดที่น้ำหนักจะเกิดความสับสนขึ้นอย่างเช่น ช่วงที่ผมลดความอ้วนเนี่ยน้ำหนักผมเพิ่มขึ้น3กิโล แต่รอบเอวผมหายไป3นิ้วสังเกตไหมครับรอบเอวคือไขมันที่หายไป3นิ้วแต่น้ำหนักขึ้น3กิโลเกิดจากกล้ามเนื้อดังนั้นถ้าคุณชั่งน้ำหนักจะสับสนนะครับคนที่เป็นแฟนคลับผมส่วนใหญ่จะรู้ว่าผมจะ ไม่แนะนำให้ชั่งน้ำหนักเลยเลิกชั่งน้ำหนักไปเลยตลอดชีวิตครับมันไม่มีความจำเป็นผู้หญิงบางคนพอใกล้รอบเดือนตัวจะบวมน้ำหนักจะขึ้น3โลเป็นเรื่องปกติดังนั้นเราจะงงถ้าเกิดเราไป ดูว่าน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่ สมมุติว่าวันนี้เราดื่มน้ำไป1ลิตรน้ำหนักขึ้น1กิโลถ้าคุณดื่มน้ำไป3ลิตรน้ำหนักขึ้น3กิโลแต่พอคุณปัสสาวะออกมา1ลิตรน้ำหนักจะหายไป1กิโลคุณจะเริ่มสับสนเลยดังนั้นอย่าชั่งน้ำหนักครับ วัดสัดส่วนและเปอร์เซ็นต์ไขมันเท่านั้น จะดีที่สุดครับ กลางวันชอบกินขนมจนติดเป็นนิสัยกินได้ครับกินธัญพืชเป็นขนมได้เลยครับกินแล้วไม่อ้วนนะครับ ไขมันเกาะตับหายไหมหายสิผมหายไปแล้วนะครับลดน้ำหนักแล้วผมร่วงแสดงว่าขาดวิตามิน B5 กับโปรตีนนะครับ ตอนผมอ้วนขึ้นเนี่ย ผมร่วงเพราะว่า ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีแต่พอผมผอมลงเนี่ย ผมตรงเนี้ยตรงกลางตอนแรกมันหายไปเลยมันกลับขึ้นมาแล้วดังนั้นเคล็ดลับในการลดความอ้วนที่ทำให้ผมขึ้นแล้วดกดำ กลับไปเหมือนเดิมก็คือต้องทานโปรตีนอย่างน้อย50กรัมต่อวันทานวิตามิน B โดยเฉพาะวิตามิน B5 นะครับจากผักผลไม้หรืออาหารเสริมก็ได้แล้วแต่ละคน จะสะดวกนะครับ เดินตอนเย็นแล้วนอนไม่หลับทำไงดีก็เปลี่ยนเป็นเดินตอนเช้าครับวิธีที่ดีที่สุดคืออย่างที่ผมบอกครับ Boost Energy ด้วยการออกกำลังกายถ้าใครมีปัญหาเรื่องออกกำลังกายตอนเย็นแล้วนอนไม่หลับให้เปลี่ยนเป็นออกกำลังกายตอนเช้า นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมต้องไปออกกำลังกายแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปส่งภรรยาที่โรงพยาบาลต่อนะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้ประมาณ 6 โมงไม่เกิน 6:15 ครับสวัสดีครับ